หมากม่วงงิ้ว ปลูกเอง มาซิมกันเบิ่ง เพิ่นว่าหน่วยใหญ่ส่ำแขน แต่บ่รู้ว่าสิแก่บ่ค่ะพี่น้องค่ะเนี่ย ยังไม่แก่เลย หวานมาก โอ้ย แจ่วก็แซ่บพอแจ่วค่ะพี่น้อง บ่เค็มเด้อแจ่ว เป็นแจ่วปลาร้าพริกดิบค่ะ ตำเองเฮ็ดเอง หวาน เก็บใหม่ๆ เนาะค่ะ เก็บใหม่ๆ จากสวน อันนี้หมูสามชั้นทอดกรอบ ผักขา แกงหน่อไม้นี่อย่าขาดผักขาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ คันมีผักขานี่แซ่บโลดแกงหน่อไม้เนาะค่ะ ตอนใหญ่ๆ อ่อนๆ โมม